สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ หายหน้าหายตาไปนาน วันนี้จะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยกุหลาบ ไม่เยอะหรอกเนี่ย น่าจะกะละมังหน่อยๆมั้งไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ เดือนละครั้งนะคะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะ 6:40ค่ะ ก็ยังสว่างไสวแดดจ้าอยู่นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนญี่ปุ่นนะคะ ร้อนมาก 30 กว่าองศานะคะ กุหลาบก็ ยังงามค่ะ นี่ค่ะ สูงยาวขาวดี ดอกให้เรื่อยๆนะคะ แต่ดอกไม่ใหญ่ก็ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยเสร็จหนูจะฉีดยาเลยนะคะ ทั้งหนอนทั้งแมลงนะคะรุมเร้ามาก เนี่ย แมงกิโนนแมงกิโนนค่ะเนี่ย กินใบอยู่เนี่ย ก็มีหนอนมีแมลงตามธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นดอกรอบสองก็ได้นะ แต่ดอกไม่ใหญ่นี่แหละค่ะเนี่ย ก็ดอกมาไม่งามเนี่ย ใบเหลืองใบร่วงนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ ดีไม่ดีร่วงหมดต้นเลยนะ ก็เป็นทุกปีละค่ะ นู่นดอกมัน นู่นค่ะ ดอก นะคะ ไม่ใหญ่หรอก กิ่งกระโดงยังไม่มีนะคะ ต้นนี้ นะไม่งามค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อน ก็อู้ฟู่กันอยู่นะคะ ยังไม่มีตายนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่โตเนี่ยแต่กิ่งยาว ปล่อยนะคะ ไม่ได้ตัดแต่งปล่อยตามธรรมชาติ แถวนี้ก็ยังงามเหมือนเดิมอยู่ค่ะเนี่ย กิ่งกระโดงนะคะ 1 กิ่ง 2 กิ่ง เนี่ย ดูมะละกอหนู โตไวมากแล้วก็งามใบใหญ่นี่ ยาวเป็นศอกเลยนะเนี่ย ใหญ่จะได้กินไหมเนาะ นี่ค่ะ พันเตี้ยนะคะ พันเตี้ยมะละกอ ปลูก2 ต้นนะคะ ลองปลูกดูว่าจะได้กินไหม ดู กุหลาบ นี่แตกมา 3-4 กิ่งนะคะ กิ่งกระโดงหมดแล้วเนี่ย หนูเด็ดยอดมันเนี่ย เพิ่งลงปีนี้นะคะ ช่วงเดือนหน้าช่วงหน้าหนาวอ่ะเพิ่งลงนะคะ ถ้าผ่านปีนี้ไปได้ก็น่าจะรอดนะคะ ดูมีขี้อะไรอ่ะหนอนมันกินใบแล้วมันขี้ไว้ รู้เลย หนอนกินใบ ต้นนี้น่าจะไม่รอดดูใบเนี่ย อันนี้จะตัดทิ้งเลยนะคะเนี่ย ตัดถึงนี่เลยเนี่ย ทรงจะไม่รอดนะคะ กุหลาบต้นใหญ่ต้นนี้เนี่ย แบบนี้ทรงจะตายแล้วค่ะ เนี่ย แบบนี้แสดงว่ากลางคืนหนอนมากินเนี่ย หนอนมากิน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน มันจะออกมากลางคืน กลางวันมันไม่ออกเพราะว่ามันร้อน ต้นนี้กิ่งกระโดงมางามๆหลายกิ่งมากนะคะ เนี่ย กิ่งกระโดงทั้งนั้นค่ะเนี่ย 1 2 3 4 กิ่ง 5 6 กิ่งนะคะ เนี่ย กิ่งกระโดงก็คือกิ่งที่ออกมาจากโคนต้นเนี่ยแหละค่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้เขาเรียกกิ่งกระโดงนะคะ1 2 3 4กิ่งเนี่ย กิ่งใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นนี้แตกกิ่งดีมาก ช่วง 4-5 ปีนี่กุหลาบจะงามนะคะ ถ้า 7-8 ปีเริ่มมีอายุแล้ว นี่ค่ะประมาณนี้ อันนี้ก็กิ่งกระโดงนะคะเนี่ยอันนี้ก้านมันยาวมากเลยเนี่ยมันยาวนะคะเนี่ย มันก็ติดดอกอยู่ ถือว่างามนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าอาบแดดอาบฝน กักตุนสารอาหารเต็มที่นะคะ ตอนนี้ ก็ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ยแตกกิ่งกระโดงมายาวๆใหญ่ยาวมากนะกิ่งหนึ่งนะคะเนี่ยเอาเสาปักไว้อยู่ นี่อันนี้ก็เก็บไว้ได้นะคะพวกนี้เพราะว่ามันดอกอยู่แล้วกิ่งนี้ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็ดอกนะคะต้นนี้ แต่ว่าโคนต้นพวกนี้ยังไม่มีนะคะก็แตกมันบางต้นนั่นแหละค่ะ นี่แหละ อันนี้ใบร่วงนะคะเนี่ย <laughs> ร่วงจนเหลือแค่นี้ ใบร่วงใบเหลืองนี่เป็นไรไม่รู้เนี่ยจะรอดหรือเปล่าเนาะ ปุ๋ยค่ะสูตร8 3ตัวนะคะ888สำหรับผักผลไม้ธรรมดาทั่วไปนะคะไม่ได้ใช้ของแพงอะไร ก็แล้วแต่นะคะใครมีปุ๋ยดีๆอะไรก็ใช้ไปค่ะธรรมดาค่ะใช้แบบไหนหนูก็ลดโรยไปนี่ค่ะเนี่ยแบบนี้แล้วก็โรยไปอย่างเงี้ย นะ โรยไปแบบนี้นะคะ นะอย่างอื่นมันก็จะได้กินด้วยไม่ได้อะไรเยอะแยะ วิธีใส่ปุ๋ยนะคะของหนู ดูต้นนี้ อันนี้ก็ดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยแบบนี้หนูใส่ หนูก็โรยไปอย่างนี้แหละ ก็จะโรยแบบนี้นะคะ เพราะว่าหญ้าแถวนี้ก็จะได้กินด้วย นี่ค่ะ ก็แตกกิ่งทุกต้นนะคะเนี่ยแตกกิ่งทุกต้นก็เอาเสา ปักไว้หมดทุกต้นนะคะก็มีถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว มะละกออีกหนึ่งต้นอยู่ตรงนี้นะคะลง2ต้น นี่ค่ะโหระพา อันนี้ก็ดอกให้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นกุหลาบทรงพุ่ม ออกดอกให้เรื่อยๆนี่ค่ะ ยอดไหมค่ะ ต้นนี้แตกกิ่งดีมากทั้งกิ่งทั้งกระโดงนะคะ นี่ค่ะ งามเลยล่ะเข้าปีที่2เต็มตัวแล้วนะคะ ที่2จะย่างปีที่3แล้วล่ะ สีเหลืองนั้นก็ได้มานะ แต่เชื้อราแป้งโอ้รุมเร้ามากรุนแรงด้วย นี่ค่ะ ดูหนอนแมลงกิน เดี๋ยวจะฉีดยานะคะ นี่แหละใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะฉีด ประมาณนี้นะคะช่วงหน้าร้อนอันนั้นยาวๆนั่นกิ่งกระโดงนะคะเป็นกุหลาบเลื้อย ยาวน่าจะเกือบ3 เมตรแล้วเนอะยาวไปนู่นละ นี่ มันไม่มีอะไรให้ดูก็เลยไม่ได้ค่อยได้ถ่ายค่ะอันนี้ก็เริ่มจะดอกแล้วนะ จะดอกหน้าร้อนนี่แหละค่ะ เอายังไม่ได้ขึ้นไปเก็บผ้าเลยนะคะ ตากผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งไว้ นี่แหละค่ะ จะใกล้จะทุ่มนึงแล้วนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวหนูปลูกทุกปีนะคะ นะปลูกทุกปี ปีนี้ได้กินช้าหน่อย ถั่วฝักยาว นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะสวนของเรา เดี๋ยวหนูจะไปใส่ปุ๋ยนะคะ ไปโรยปุ๋ยให้เสร็จ เดี๋ยวมันจะค่ำมืดก่อน ใบใหญ่งามมากนะคะเนี่ย ในกระถางก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> ใบเหลืองใบร่วง เนี่ย ช่วงนี้ก็เลี้ยงกิ่งเลี้ยงต้นนะคะไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเน้นดอกค่ะ ไม่ต้องเน้นดอก นี่เหมือนกันค่ะตามภาษาถ้าหน้าร้อนน่ะอยู่ไหนก็เหมือนกันดูหนอนตัวเล็กๆเขียวเต็มเลยเห็นไหม เหมือนตัวหม่อนน่ะ กินกันกระจาย เดี๋ยวยามาฉีด โอเคค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะฝากติดตามกุหลาบบ้านคุณด้วยนะคะเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเร็ว